สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนู ตำซั่วขนมจีนใส่แคบหมูนะคะ สงสัยไม่กรอบแล้วมัวแต่ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ เราก็มีของข้างเคียงก็คือกุ้งนะคะ กุ้งสะดุ้งนะคะ อย่าไม่สุกไม่ดิบพอสะดุ้งสะดุ้งนะคะทุกคน อย่างอื่นขอแก้คาวก่อนนะคะทุกคน นี่ ไม่ได้ทานนานมากแล้วค่ะ อ๋อ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน โอ้ แคบหมู นานมากแคบหมูไปแล้ว อร่อยกระหล่ำ คิดถึงเพื่อนๆจังเลย ไม่มีวิดีโอถ่าย ช่วงนี้ซับจาง เอาหัวกุ้งออกเลย กุ้งสะดุ้งแบบ หวานๆ แคบหมูถูกน้ำปลาร้าไม่กรอบแล้วเพื่อนๆ น้ำปลาร้านัวๆ อาหารเกาหลี ช่วงนี้ซับจางหายหน้าหายตาจากวิดีโอ ไม่มีทุนเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องคอย support บ้านไร่เยอะๆนะคะเพื่อนๆ ถึงจะได้มี ผู้ติดตามเยอะๆ จะได้มีเงินมีรายได้จะได้มีเงิน ไปซื้อ ของมาทำให้เพื่อนๆได้ รับชมนะคะเพื่อนๆช่วยสนับสนุนบ้านไร่ด้วยนะคะ แล้วมีตังจะห่อกุ้งกินอยู่ น้ำปลาร้า อุตส่าห์ว่าไม่เผ็ดแล้วเนี่ย ไม่เผ็ดไม่มีจริงสำหรับบ้านไร่อะ เผ็ดตลอด ผู้หญิงคนนี้ วันไหนว่าทำไม่เผ็ดไม่มี ช่วงนี้ เกาหลีก็ยังอากาศหนาวๆอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ค่อยอยากคิดอยาก พวกตำเส้นตำอะไรอย่างเงี้ย อากาศมันหนาวมาก ประมาณอีกเดือนสองเดือนก็ ค่อยจะเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิ เผ็ดเพื่อนๆ เผ็ดมาก เพื่อนๆคะ ถ้าทานไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ สนับสนุนบ้านไร่ด้วยนะคะ และ ไว้ บ้านไร่โอ้ยมึนๆแล้วแค่เนี้ยแล้วค่อยมาเจอกับบ้านไร่ในคลิปต่อๆไปว่ามาดูว่า เมื่อไหร่บ้านไร่จะมาอีกแล้วก็ จะมาด้วยเมนูอะไรนอกจากเส้นๆนะคะ อยู่ในวงเวียนเส้นนี้แหละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทำให้สุภาพขอไปด้วยนะคะทุกคนรักนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน